สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบพ้อกับช่องเขยภูไทวาริชนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆครับ เขื่อนน้ำอูนครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ เบิ่งไปพร้อมๆเลยครับพี่น้องครับ ผู้สาวกันหลายครับเต็มคู่เขื่อนครับวันนี้ เสียนะเดี๋ยวครับมาก็มีครับวันนี้ ผู้สาวเต็มครับ ตอนนี้ยังบ่ฮอดเด้อครับเด้อไปเรื่อยๆครับ เบิ่งน้ำไปซะก่อนครับช่วงนี้ มื้อนี้ก็มาบ่หลายปานใดครับ กำลังเริ่มทยอยมาครับ สงสัยโควิดครับมื้อนี้ก็เลยมาบ่หลาย เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆครับ คนเลิกงานครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับโอ้ย อยู่หม้องอื่นนี่หาเบิ่งบ่ได้ครับนอกจากอยู่เขื่อนน้ำอูนหม้องเดียวแล้วครับ บรรยากาศแบบซี้นี่ สุดยอดครับบรรยากาศแลงๆครับดวงอาทิตย์กำลังสิลงครับ หาเบิ่งยากครับ อยู่เรือนนี่บ่เห็นแน่นอนครับผมว่า คันบ่มาเขื่อนเรา โอ้ย คักครับคักพู้นน่ะ เบิ่งเอาครับ คันผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ <laughs> ช่องเฮ็ดใหม่ครับ ช่วยกันติดตามครับ คันมาค่ำกว่านี้จักหน่อยก็คนหลายอยู่ครับ ช่วงนี้มาแต่เว็นครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ว่าสิสุดคูเขื่อนนี่โอ้ย หลายครับรถ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ กดกระดิ่งครับ บ่ยอมรีรถเลย <laughs> ฝนบ่ตกครับมื้อนี้ แดดแจ่มแซ่มครับ ช่วงแลงๆ สุดยอดครับบรรยากาศนี่ ใกล้ที่สุดเขื่อนแล้วล่ะครับ จังใดก็คลิปนี้ จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเขยภูไทครับ ไปครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ